สวัสดีครับ อยู่กับ Channel Vinnieiiz ครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Online ครับผม วันนี้นะผมกลับมาในตัวละคร Ranger นะผม ตอนนี้เลเวล 141 นะผมก็หยุดไปเท่านี้นะผม เพราะว่าปั้นตัวละครมาบินแลบ แล้วก็วันนี้นะผมเราจะมาลงดันมังกรกันนะผมโซโล่นะผม ซึ่ง Ranger ตัวนี้ไม่เคยลงนะผม ถ้าเกิดคลิปนี้ได้ลงแสดงว่ามันโซโล่สำเร็จนะครับ โอเคครับผมงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมก็ทำ quest กันมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมลูกธนูลมนะผม หมวกนี้ผมใช้เป็นหมวกกัปตันนะผมจากรีวิวไปแล้ว อันนี้เบลพีเจียนะผมก็ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่สำหรับดันนี้นะ แล้วก็เซตไว้วิ่งธรรมดานะผมของโหดของกากมากเลยนะผมดูดิ Dex 2 Luck 2นะผมรองเท้าไม่ off มัฟไม่ off นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าไหวไหม แต่เดี๋ยวผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกัน หยิบมาตายนะครับผมแล้วก็เลส แล้วก็ power แล้วก็ผมมีมัฟก้าอยู่กล่องหนึ่งแกะก่อน แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่แปลงนะไปใช้ตอนบอส แล้วก็มีตายเกิด 9 อันนะครับ โอเค ปึ๊บ บายเวทแล้ว ขออนุญาตเข้าไป เดี๋ยวยังไม่ได้สร้างตี้นะครับ ลองสร้างตี้ก่อน ขึ้นเวลาสร้างดันแล้วนะผม อันนี้ก็ 3 วันลงได้1ทีนะครับผม เริ่มแรกมาถึงก็ เดี๋ยวผมเอาไว้ใส่ บูใส่ mental 1 ขวดพอครับ แล้วก็ผมมีกล่องแดงของตัวเองอยู่ เก็บไว้นะครับ แต่ว่า เผื่อต้องใช้ จริงๆนี่ แม่งเอ้ย จริงๆเดี๋ยวค่อย เอ้า WHIC โอเค ก็คาโมเดินเอาครับ จะได้ปลอดภัยยาวๆ จนถึงฝั่งฝัน จริงๆ ถ้าขี่หมามันจะเร็วกว่านี้นะ หรือว่า เราขี่หมาเอา ขี่หมาเอาก็ได้ ไปครับ ผมก็เสียวแตกว่ะ เฮ้ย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  ไอเด็กเวน ผมว่าต้องยิงมาหลายทีนะเนี่ย ของมันจะร่วงเนี่ย แต่จะเกิน2ทีนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นลูกนูลมแล้วนะ โอเค อันนี้ต้องเลี้ยวขวา ถ้าเกิดขึ้นมันจะวนกลับไปที่เดิมนะครับ ตื่นเต้นใช้ได้ครับตื่นเต้นใช้ได้เพราะว่า ไม่เคยลงมาก่อน แบบ Ranger นะครับ มาแต่รูไนท์แม่งอึดครับอึดมาก ก็ตายยาก แต่ว่า Ranger มันดีตรงคาโมได้อะผมว่าน่าจะปลอดภัยอยู่นะ โอเค ใกล้แล้วผมเดี๋ยวเดินมาแล้วก็มาคุยกับเด็ก ซึ่งผมมันลืมตลอดเลยเด็กว่าเด็กมันอยู่ตรงไหน ลืมทุกรอบ สงสัยเด็กน่าจะอยู่ทางขวา นี่ไง ก็คุยครับ เฮ้ยอันนี้มันต้องเลือกข้อ2นะครับเอ้า ต้องเลือกข้อ2ครับแล้วก็อินเตอร์รัวๆเดี๋ยวมันจะมีการเดียนเกิดมาให้เรายิง เรดบูสเตอร์ผมยังไม่กดแล้วกัน มัฟก้า20 นาที กดเลยก็ได้ นี่นะมันจะชื่อนี้นะครับ เฮ้ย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  โอ้ ต้องยิง หลายทีครับกว่าจะร่วง 140,000วะ ต้องหาตัวที่มีชื่อว่าการเดียนนะครับ รู้สึกว่ามันชอบอยู่ด้านขวานะ หายตัวนานๆอย่างนี้ ATK เต็มเปี่ยมครับ ไม่มีมอน ไม่มีการเดียน เราค่อยๆไล่ไป ใส่น่าจะอยู่ตรงกลางแล้วแหละ ถามจริง ไม่เจอการเดียนเลย นี่นะครับ ตัวนี้ก็การเดียน เหมือนบางตัวผมยิงตายง่ายกว่าบางตัว การเดียนอีกตัวหนึ่ง ซัดมันครับซัดมัน หวังว่า ผมจะไม่แตก เคลียร์ไหมครับ เมื่อกี้ฆ่าไปกี่ตัวแล้วไม่รู้นะครับไม่ได้นับ หมดจังวะ มีสองตัว หมดยัง ยังไม่หมดนะครับ แต่ว่า ผมเดินช้าว่ะ อันนี้มันจะนานนิดนึงนะครับไอ หาไอตัวเนี้ย ผมเล่น <laughs> รูนก็หานานอะ ขนาดรูนนี่มันไม่ต้องกลัวเลยนะมันเดินลุยยับยับเลยนะครับ มันยังฆ่าไม่ครบอะ ตู้ยังไม่เปิดนะครับ ฆ่าครบแล้วมันจะมีประกาศนะครับ ก็ หากันต่อไปจริงๆผมว่าไม่ต้องบัฟฟูกันอย่างนี้ก็ได้นะ คือต้องยิงหลายทีอยู่แล้วอะกดบัฟไปก็ไม่ตาย แต่ตอนนี้คือ หาไม่เจอว่ะ เดี๋ยวลองดูข้างบนครับ แม่งซ่อน หาไม่เจอ โอเค หาไม่เจอครับ นี่ผมกล่าวว่าเอ้ยจะเกมเร็ว ช้าอีกแล้ว เฮ้ย ลั่นลั่น ไม่เจอ <sighs> กำหมัดครับกำหมัด คือดันเนี้ยที่นานก็คือตรงนี้เลยครับ แม่งหาไม่เจอ คือแต่ถ้าผมเล่นรูนก็ นานตรงบอสด้วยนะฆ่าบอสโคตรยากเลย แต่ตรงนี้ก็จะตัดให้แล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปช่วงนี้มันสั้นคือเดี๋ยว ตัดให้ ไม่งั้นน่าจะเบื่อนะครับ ดูผม หาบอสนะ เอ้ย หามอน การเดียน ชิลเหมือน stream อยู่ โอ้ยหาไม่เจอ เฮ้ย ถามจริง โอ้โห หาจนง่วงครับ คือไม่เจอจนจะกลับลงไปข้างล่างแล้วอะ อุ๊ย ไอ้เหี้ย โอ้โห แตกแบบนี้มันไม่ถูกต้อง แตกแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เฮ้ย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  เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ลั่นครับ ลั่น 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 คือมันอยู่ไหนวะ โอเค หาไม่เจอครับ นี่ไงฮะ
นี่ไงโหอยู่แค่นี้
ถามจริง กลัวเพิ่งมาเพิ่งเดินมา หรือมันเพิ่งเกิดตอนกูคุยเมื่อกี้วะ
นั่นไง
เนี่ยเปิดแล้ว สบายสบาย
แยกย้ายเว้ย โอเคครับผมกว่าจะเจอตัวสุดท้ายแม่งกำหมัดสัสๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปวาร์ปนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องเตรียมของในการสู้กับมันนะครับ ผมก็จะแบกแบบน้ำหนักเกินไปเลยนะเพื่อฉุกเฉินนะแล้วก็พกกล่องแดง1กล่องด้วย แล้วก็บูนะครับ25 ขวดถ้าไม่พอเดี๋ยวแกะกล่องแดงเอา โอเค ก็อันนี้วิ่งชิดซ้ายไปครับชิดซ้ายชิดซ้ายยาวๆแล้วก็ชิดบนยาวๆครับเดี๋ยวก็ถึงครับ จริงๆผมไม่น่ารีบแบกน้ำหนักป่ะเผื่อมันวิ่งแล้วมานามเด้งแล้วก็ ช่างมัน เดี๋ยวปั๊มเอา โอ้ยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ใจหนึ่งก็โลเลว่าไม่อยากปั๊มแต่ว่า เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ยิงไปครับ บัฟให้สุด เราไปบัฟสุดตรง บอสกัน แล้วก็ผมเล่น Ranger มาเนี่ยไม่เคยวาง trap เลยนะผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองวาง trap ดู จริงๆก็เคยอะเคยเก็บเวลตอนสมัยแรกๆวาง landmine อะ trap ที่วางใส่ตัวนกวินฮิวอะฮิววินวินฮิวจำชื่อไม่ได้นะครับ โอเค ใกล้ถึงแล้ว โอเค เรียบร้อยครับอ่ะ ตอนนี้เปลี่ยนลูกธนูนะครับผมเป็น silver 3,000 ดอกผมว่าน่าจะพอนะ แต่ไว้ เพิ่มอีกหน่อยดีกว่า ไม่น่าพอ เสียวๆ 75% นะครับ โอเคเราเดินอย่างนี้ก็ บอสเกิดแล้ว บัฟ โอเค ครบเนาะ โอ้ยกดผิดกดผิด โอ้ยซัดแล้วไม่ได้วางแถบแล้ว โอ้ย กดผิด กดผิด
นี่คือตัวอะไรวะมึงอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
มังกรมังกรแสดงว่าไม่เคยดูคลิปรูน
ล็อก
กูผ่านรูนมาแล้วไอ้พวกเฮียเนี่ยกระจอก
<laughs>
<laughs>
เห็นมาหมดแล้วว่าดันมีอะไรบ้าง skill มีอะไรบ้าง
เห็นมาหมดแล้วสี่มุมห้องอะกูไปมาหมดแล้ว โอเคครับผมก็เดี๋ยวตัดสินใจจะลอง step แบบยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยดูนะผมไม่รู้จะ work หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาลองดูกัน แปลงเป็นมัฟก้านะผมกด all set นะผม Red Power โอเค ไอ้เฮียบอสอยู่ไหนวะ จะได้หรือเปล่าวะ เหมือนจะได้นะครับ ยิงแล้ววิ่งครับ เพราะว่าเรายิงแรงอยู่อ่ะ อุ๊ย โอ้โห กำหมัดนะครับ ผมว่าไม่แปลงเป็นมัฟก้าก็อุ๊ยโดน Stone Curse ก็มีข้อดีอยู่นะคือ พอแปลงเป็นมัฟก้าแล้วมันไม่เห็นว่าขี่สัตว์อ่ะ เฮ้ย ไอเวนสรุปคือ ไม่ต้องบ้าพี่อะไรเลยครับ เพราะว่า เย็ดโด ผมว่าบอสอะไม่เท่าไหร่ละน่าจะใกล้แล้วแหละ ดูดว่ะดูดมานาเต็มว่ะ ลูกน้องมันไล่เรานะครับเฮียบอสมันวินวอล์ครับเฮ้ยคือตอนไอปกติอะรูนมันยิงได้นะครับตอนที่ลูกน้องบอสมันวินวอล์กอะแต่อันนี้มันยิงไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดน Stone Curse อีกครับผม เราลองเป็น step trap ไหม ถามจริง ขุดมันได้ไหมเนี่ย โอ้โห กำหมัดครับกำหมัดกำหมัดกำหมัดแน่นๆ ขุดมันได้ไหม เหมือนจะขุดมันไม่ได้นะครับ เย็ดเคมัฟตกไอ้เหี้ย <laughs> โอเคครับ ผมว่าครั้งหน้าลงน่าจะดีขึ้นนะครับ อันนี้คือ <laughs> อันนี้คือพลาดเยอะไปหน่อยครับ โอเคครับ แต่ว่ามัฟตกนะครับ ตกแบบไม่มีกรรมแล้วด้วยนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้เรียบร้อยผมกับลงมังกรนะผมไป141นะผมกากไปหน่อยนะผมก็เดี๋ยวจะพัฒนาตัวเองนะผมคลิปนี้ก็ดูกันสนุกๆนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผมกับเกมออนไลน์ผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนผมเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผมอย่าลืมกด Subscribe Channel Vinnieiiz ด้วยนะครับ คลิปนี้เอาบันเทิงครับไม่เอาสาระ